สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูกับแกล้มเช่นเคยนะครับก็คือ ขาหมูเยอรมันแบบง่ายๆแบบนายต้มโจ๊กครับเป็นวันนี้แบบทอดนะครับ โจ๊กจะตัดลงมาต่ำนิดนึงแหละเพราะว่าวันนี้ขามชิ้นใหญ่แต่ที่เขาทอดขายนะครับเขาจะตัดแค่ส่วนตรงกลางนะครับพอชิ้นมันจะได้ดูสวยน่ารัก ก็คือใช้หนึ่งขาวันนี้ต้องใช้เป็นขาหน้านะครับเพราะมันเล็กหน่อยเราไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ทำ ขายไม่ได้ทำแบ่งปันคนอื่นเยอะนะก็ใช้ขาหน้าแล้วกันครับ ซื้อที่ห้างแมคโครให้เขาตัดให้เลยถ้ามาตัดเองมีดโจ๊กพังไปแล้วอันหนึ่ง ให้เขาตัดให้เรียบร้อยครับจืดเดียวจบ โอเค อ่ามาดูในส่วนของการตุ๋นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตุ๋นก่อนนะครับส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยเอาไว้ที่หลัง ก็เริ่มจากหอมใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่แครอท กระเทียมทุบนะครับ อันนี้เป็นรากผักชี ใบกระวานนะครับ อันนี้เป็นลูกผักชีเม็ดผักชี อ่าพริกไทยเม็ด แล้วก็เกลือป่น เท่านี้ เป็นส่วนผสมสำหรับการตุ๋นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องตุ๋นอ่าขาหมูเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนิดๆสามชั่วโมงแล้วแต่นะครับ อ่าขาหมูเนี่ยเขาเผามาแล้วถ้าเราซื้อที่แมคโครหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อตลาดเองเนี่ย เราต้องเอามาเผาก่อนนิดนึงเพื่อความหอมนะครับโอเคเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตเอาหม้อมาก่อนนิดนึง ตอนนี้หม้อพร้อมนะครับตั้งไฟแล้วโจ๊กใช้หม้อเบอร์ยี่สิบหก น้ำประมาณ เนี่ยนะครับ ครึ่งหม้อเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ขาหมูไปก็ลองดูอีกทีนึงพอใส่ขาหมูไปปุ๊บเริ่มไม่ท่วมเนี่ยเราเติมน้ำอีกนิดนึงเติมตอนที่มันยังเย็นๆเลยนะครับ คือน้ำไม่ต้องร้อนตอนที่เราใส่นะฮะแต่เปิดไฟแล้วนะครับก็ทยอยใส่ลงไปเลยส่วนผสมต่างๆนะครับ เริ่มจากลูกผักชีครับ พริกไทยเม็ด หอมหัวใหญ่โจ๊กจะใส่ของพวกนี้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เปลี่ยนรสเกินไปอันนี้แครอทนะครับ กระเทียม อันนี้รากผักชี ใบกระวาน นี่นะครับ คือเดี๋ยวเราจะตั้งไปเรื่อยๆรอจนกว่ามันจะเดือดนะครับแล้วก็ตุ๋นไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่งอ่ะประมาณนี้แหละด้วยไฟกำลังดีกำลังดีไม่ไม่เบาเกินไปไม่ แรงเกินไป เสร็จแล้วก็จะเป็นเกลือป่นนะครับใส่ลงไปเลยจริงๆบางสูตรเขาจะเอา อ่าขาหมูเนี่ยไปแช่น้ำเกลือป่นก่อนน้ำเกลือล่ะครับคือเอาเอาเกลือมาทำละลายก่อนแล้วทิ้งไว้เย็นแล้วก็แช่ประมาณสองชั่วโมงแล้วถึงจะมาตุ๋นแต่มันถ้าเราทำกินเองครับมันค่อนข้างเสียเวลาฉะนั้นเราเอาสูตรเร่งรัดแบบนี้แหละง่ายๆได้กินเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ขาหมูลงไปเลยนะครับ ปึ๊บโอเคท่วม ประมาณนี้เพราะว่าเราใช้เวลาตุ๋นค่อนข้างนานน้ำมันก็จะระเหยไปเรื่อยๆระหว่างนี้เพื่อนๆต้องรอให้มันเดือดขึ้นมาก่อนนิดนึงพอมันเดือดขึ้นมาเนี่ย เราก็ลดไฟลงไป อ่อนๆให้มันเดือดสักประมาณห้านาที ห้าถึงแปด นาทีโดยประมาณนะครับจากเวลาหลังตั้งแต่มันเดือดนะครับ ห้าถึงแปด นาที แล้วก็ลดไฟลงไปเป็นไฟอ่อน แต่ไม่ต้องอ่อนแบบเกินไปกำลังดีกำลังดีเนี่ยเราก็ตุ๋นไปประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาออกมาทอดกันอีกทีหนึ่งวันนี้เราไม่ใช้แบบอบนะครับเราใช้แบบทอดให้แบบกรอบๆฟูๆเลย เดี๋ยวเราดูตอนเดือดครับ นี่นะครับตั้งมาจนมันเดือดนะครับเพื่อนๆพอมันเดือดสักพักหนึ่งเนี่ยโจ๊กจับเวลาประมาณห้าถึงห้าถึงเจ็ดนาทีถึงแปดนาทีประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะลดไฟเป็นไฟ เบากลางๆนะครับประมาณนี้ให้มันผุดๆๆๆๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ตุ๋นมันสักประมาณสอง สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอย่างที่โจ๊กบอกก็จะได้ ขาหมูตุ๋น ที่เราจะนำไปทำขาหมูเยอรมันแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนที่โจ๊กตุ๋นเสร็จแล้วกันครับเจอกันอีกประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งแล้วกัน ตอนนี้ต้องรอก่อนครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆโจ๊กตุ๋นมาประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ปิดไฟได้เลย ก็เดี๋ยวเราจะตัก ใส่กระมังไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปจิ้มนิดนึงเพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรแบบทอดนะครับฉะนั้นโจ๊กชอบหนังที่มันดูฟูๆนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะผึ่งให้มันแห้งแล้วก็เอากระดาษซับนิดนึงให้น้ำมันออกให้หมดนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีเตาอบก็สามารถเอาไปอบสักครู่หนึ่งก็ได้ให้มันแห้งเวลาทอดมันจะได้หนังฟูๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่กระมังกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกัน หลังจากที่เราได้ขาหมูมาแล้วนะครับตอนนี้หนังจะนิ่มๆแบบนี้แหละคือเราไม่ได้ตุ๋นให้เปื่อยเหมือนเหมือนขาหมูพะโล้นะครับเดี๋ยวมันจะเละเกินไปเวลาทอดเดี๋ยวมันจะ ไม่สวย เอาแค่พอสุกแล้วเนื้อข้างในเปื่อยนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ส้อมเลยนะครับจะใช้ส้อมง่ายๆแบบแบบเวลาเราทำหมูกรอบเลยก็จิ้มที่หนัง อยากได้ฟูมากจิ้มมากๆหน่อยน้ำมันมันจะได้ซึมเข้าไปเวลาทอดมันจะได้ฟูๆนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาอบเนี่ยจะดีมาก เพราะว่าสูตรนี้สามารถเอาไปอบได้แล้วก็เอาไปทอดได้นะครับ เดี๋ยววันไหนโจ๊กมีเตาอบตอนนี้ไม่มีเตาอบ <laughs> ถ้ามีเตาอบเนี่ยเดี๋ยวโจ๊กจะทำอาขาหมูอบเบียร์ให้ให้เพื่อนๆชม ซึ่งมันเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งเลยสำหรับขาหมูนะครับ มันเป็นคล้ายๆขาหมูทอดนี่แหละครับแต่เขาใช้อบอีกทีหนึ่ง มันจะค่อนข้างหอมมาก ตรงนี้เดี๋ยวโจ๊กขอจิ้มสักครู่หนึ่งแล้วเพื่อนๆมาดูตอนโจ๊กจะปาดดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะพึงพอใจแล้วสำหรับโจ๊กหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆโจ๊กจะใช้มีดนะครับปาดนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ทานง่ายเวลาที่นี่นะครับเพื่อนๆมาเห็นกันไหมเอ่ย ปาดแบบนี้นะครับปาดไปริ้วๆแบบนี้ แต่โจ๊กถนัดฝั่งนี้นะแต่จับให้ดูอ่ะ ก็นี่ครับ ปาดลงไปเลย ปาดลงไปถึงเนื้อเลยนะครับชิดกระดูกได้เลยนะครับเพราะว่าตอนเราทอดเนี่ยมันจะได้หั่นทานได้ง่ายเพราะขาหมูมันชิ้นใหญ่ นะครับ มันก็จะร้อนมือนิดนึงนะครับเพื่อนๆระวัง พอดีโจ๊กเป็นคนเหล็กไอรอนแมน สามารถทนความร้อนได้ในระดับหนึ่ง นะครับ โอเค ตรงส่วนที่เป็นเนื้อนะครับเพื่อนๆก็สามารถปาดได้เช่นกันนะครับ แต่อย่าเผลอปาดมาแล้วชิมตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะหอมเย้ายวนมากเราตุ๋นกับเครื่องเทศมันฉะนั้นมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างหอม เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทอดซะเปล่าๆโอเค ได้มาแบบนี้นะครับ เราก็จะ ผึ่งไว้ใน ตะแกรง แบบนี้ที่บ้านเรียกอะไรไม่รู้ที่บ้านโจ๊กเรียกกระชอน เป็นไอเทมสุดล้ำที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับใช้ตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้นะครับตอนเด็กๆโดนกระชอนโขกหัวบ่อยมากเวลาขูดมะพร้าวคั้นมะพร้าวแล้วแบบมันไปติดกลาสีดำอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ต้องผึ่งไว้สักครู่หนึ่งแล้วหากระดาษซับมันนะครับ เป็นฟู้ดเกรดนะครับซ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 ับเอาน้ำออก หรือเพื่อนๆอาจจะไปตากแดดสักครู่ก็ได้ผึ่ง ถ้ามีเตาอบก็ใช้เตาอบนะครับแต่เดี๋ยวโจ๊กไม่มีเตาอบโจ๊กก็เอากระดาษซับแล้วก็ ผึ่งเปิดพัดลมนิดนึงให้น้ำมันตกให้หมดเดี๋ยวเราไปทอดกัน โอเคครับระหว่างที่เรารอก่อนจะทอดหมูเนี่ย รอผึ่งนะครับเรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าชั่วโมงนี้จะได้ทอดเสร็จปุ๊บจะได้ทานเลย เดี๋ยวเราแนะนำส่วนผสมก่อนจะมีพริกขี้หนูส่วนนะครับโจ๊กเลือกพริกสีอ่าออกแดงๆแล้วก็ เหลืองๆนิดนึง เพราะว่าเราหาพริกเหลืองไม่ได้นะครับ กระเทียม รากผักชีนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เราใช้ตุ๋นขาหมูเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับเป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วๆไปเลยเพียงแค่ว่าเพิ่มน้ำซุปของอ่าเจ้าขาหมูมา โอเคเดี๋ยวเราเริ่มโขลกเลยดีกว่าเดี๋ยวเจ้าขออนุญาตเอาโคกมานิดนึง โอเคโคกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพริก นี่นะครับใส่พริกไปแล้วเราจะใส่เกลือลงไป ให้มันตัดเฝื่อนแล้วก็ช่วยให้พริกมันแหลกเร็วขึ้นนะครับ โขลกเสร็จก็อาบน้ำได้เลยครับเพราะว่า พริกกระเด็นใส่ ใส่แขนใส่ตัว ค่อยๆโขลกก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่กระเด็นแรง พอมันแตกเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยโขลกแรงก็ได้ครับ คือ หลักอย่างหนึ่งของการทำน้ำจิ้มถ้าเรายิ่งโขลกละเอียดมากมันก็ยิ่งเผ็ดมาก เหมือนเวลาเราทำส้มตำหรือว่าทำอาหารเป็นพวกผัดกะเพราอะไรครับยิ่งเราโขลกพริกละเอียดเท่าไหร่ความเผ็ดมันก็ยิ่งกระจายไปได้มากเท่านั้น นี่นะครับ ตามด้วยรากผักชีครับเพราะว่ามันจะแหลกยากนิดนึงฉะนั้นก็ใส่มันลงไป โอเค มีพริกเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งไปหลบตรงไหนมา กระเทียมครับ นี่ครับแหลกพอเป็นชิ้นๆนะครับน้ำโจ๊กไม่เอาแหลกแบบละเอียดไปเลย เดี๋ยวเราช้อนมา ขูดออกนิดนึงตรงนี้ไม่ต้องโขลกแล้วครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสในครกไปเลย ตักออกมาจะได้เสร็จพร้อมทาน เสร็จแล้วก็จะเป็น น้ำตาลนะครับใส่ลงไปเลยอุ้ยเหลือ แล้วก็น้ำมะนาวครับ คราวนี้ก็คนให้เข้ากัน สังเกตนะครับถ้าเรา ทำน้ำจิ้มเนี่ยให้ส่วนผสมมันพอดีเป๊ะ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 เนี่ย รสชาติได้เนี่ยมันจะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะข้นเป็นครีมครีมแบบนี้แหละ เราก็จะใช้น้ำซุปนิดหน่อย ใส่ลงไปตามปริมาณความใสที่เราต้องการของน้ำจิ้มนั้นๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะได้กลิ่นหอม ของเมนูอาหารที่เราทำด้วยฮะ นะครับ ถ้าไม่พอไปตักในหม้อได้ครับในหม้อมี มีเยอะ <laughs> โอเค นี่ครับเสร็จเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวโจ๊กไปตักใส่ถ้วยรอไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปทอดหมูกัน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราพร้อมจะทอดขาหมูเราแล้ว หลังจากที่ต้มแล้วตุ๋นแล้วทำน้ำจิ้มอะไรเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำขาหมูมาทอดนี่นะครับ โจ๊กผึ่งไว้ประมาณนี้ ก็ ไม่มีเตาอบก็เลยใช้แบบนี้แทน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวโจ๊กเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ น้ำมันก็จัดไปเลยครับ เยอะๆ นี่นะครับ โจ๊กก็ใช้ประมาณสักขวดหนึ่งขวดนิดๆ จริงๆแล้วน้ำมันเราไม่ควรใช้ซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดทอดตอนนี้แล้วไปเอาอีกล็อตหนึ่งมาทอด แบบต่อเลยอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าทอดวันนี้แล้วเก็บใส่ถ้วยไว้อีกสี่สาห้าวันแล้วมาใช้เนี่ยจะว่าไม่มันไม่ไม่น่าใช้นะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีสารอะไรสักอย่างนี่แหละ เคยอ่านในอินเทอร์เน็ตครับเขาบอกว่าเวลาไปเดินตลาดสังเกตได้เลยว่าถ้าเราเดินผ่านร้านไก่ทอดร้านหมูทอดร้านไหนที่ ที่ทอดอยู่ในตลาดแล้วรู้สึกแสบตาแสดงว่ามันมีสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นแล้วจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำนะครับ ก็ตรงนี้ต้องรอสักครู่หนึ่งจนกว่า อ่าน้ำมันมันจะเริ่มร้อนนิดๆคือโจ๊กจะไม่ใส่ไปแบบร้อนจัดนะครับ โจ๊กจะให้มันเริ่มร้อนอุ่นๆไปแล้วก็ใส่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เร่งไฟขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าถ้าใส่แบบร้อนจัดลงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะกระเด็นเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเปิดเครื่องดูดควันนิดนึง มันมันมีควันเยอะแหละแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนิดนึง ก็ขออภัยด้วย <laughs> บ้านเป็น อ่าหลังคามันเป็นเมทัลชีตมันเหมือนแบบสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างมีเสียงนิดนึงเวลาฝนตก นี่นะครับเราก็เอาขาหมูลงไปทอดเลยนะครับเพื่อนๆวางลงไปเลย ตรงนี้ต้องระวังกระเด็นนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้อบมานะครับ เดี๋ยวเราทอดขาหมูแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนมันสุกแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรละ ฝนมาเริ่มโปรเปรโปรเปรลงมา เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่ขาหมูสุกนะครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆหลังจากทอดมาสักครู่หนึ่งหนัง เริ่มกรอบเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวโจ๊กจะกลับให้ดู เป็นไงบ้างเอ่ย โอเค ตรงนี้เราเร่งไฟนิดนึง ก่อนที่เราจะยกขึ้นนะครับ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆทอดเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เหมือนการทอดของที่ดิบนะครับเพราะว่าอันนี้มันสุกแล้ว เราแค่จะทอดให้หนังมันกรอบแล้วก็หอมแค่นั้นเองครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวโจ๊กปิดไฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเผื่อมันตก เดี๋ยวโจ๊กไปตั้งไว้ในตะแกรงก่อนสักครู่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานตรงนู้นกันดีกว่าครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดเนาะ พร้อมแล้วตอนนี้นะครับน้ำจิ้มที่เราโขกไว้ตอนแรกนะครับก็อยู่ที่นี่แล้วผักแกล้มก็จริงๆแล้วขาหมูเยอรมันเนี่ยถ้าเขาจะทานกับผักแกล้มจริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกผักกาดดองหลักๆเลยคือมีมันบด แน่นอนนะครับแต่เราสูตรไทยๆบ้านๆไทยๆเราก็ไม่ต้องมันบดครับวันนี้ เพื่อนๆมีแตงกวาถั่วฝักยาวกระถินอะไรอย่างนี้ก็ได้หมด เดี๋ยว สักครู่หนึ่งมันเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวยกยกมาครับ มันจะร้อนนิดนึงแหละ เป็นไงครับ วางเห็นกันชัดๆเลย ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะวางง่ายหน่อยอ่า โอเค ประมาณนี้ครับได้แล้วเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ แข็งๆกรอบๆเลย เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองทำทานดูไม่ได้ยากอะไรผักแก้มนี่ก็แล้วแต่ถนัดเลยครับพอดีวันนี้มันมีน้อยก็เลยเอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยว หลังจากทำเสร็จจะขับไปซื้อถั่วฝักยาวกับแตงกวาอยู่ ขาหมูเยอรมันง่ายๆอันนี้เป็นสูตรทอดนะครับของโจ๊กเองเพื่อนๆทำได้แน่นอนทุกคนระวังตอนทอดนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่าถ้าน้ำน้ำมันออกไม่หมดเนี่ยมันจะกระเด็นเท่านั้นเอง วันนี้เดี๋ยวคงไม่ชิมให้ดูนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปตั้งวงหน้าบ้านแล้ว ดื่มกับน้ำเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆ เหมาะมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากบ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ